สวัสดีค่ะ ยายเตี้ยสิพาไปกลนมันเด้อค่ะเด้อ มาไปกลนมันนำกันค่ะ ตามก้นพ่อบ้านไป บ้านสิพาไปกลนมัน จักอยู่ไสดอกมันก็ได้ มันปลูกไว้ มันเล็บช้าง มันข้าวกำเพิ่นว่า ผู้ลางคนก็เอิ้นมันข้าวกำ ลางคนก็เอิ้นมันเล็บช้าง ป่าก็ฮกๆ หลังบ้านก็ได้ บ่มาได้มาถาง บ่มาถางเนี่ย เอาเครื่องมา นั่น ปลาย ปลาย ปลายเนี่ย มันข้าวกำ ปลูกไว้แต่โดนแล้ว คันบ่กลนก็เปลี่ยนหัวเด้ คันบ่กลนก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวใหม่ซั่นแหละ นี่ค่ะ มันข้าวกำ ป๊าด ใส่ดูละตัว พู้นน่ะ พู้นน่ะ ป๊าด ขึ้นโคนพู้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อย่าฟ้าว ปื๊ด คืองามแท้ ปืด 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 ไปทางนั้น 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 หันหน้ามาใส่กล้อง เออ หันหน้ามาใส่กล้อง เออ นั่นล่ะ เออ เฮ็ดจั่งซั่นล่ะ ออกไกลๆ ก่อนมันบ่เห็น นั่นล่ะ เคลียร์ออกดีๆ เคลียร์หัวออก ให้มันเห็น กลนมัน ปีกายก็บ่ได้กลน ปีกายบ่ได้กลน บ่ได้กลนล่ะ ปีนี้มันก็เกิดหัวใหม่ เปลี่ยนหัวใหม่ หัวเก่ามันบ่อยู่เด้ หัวเก่า เปลี่ยนหัวใหม่ไปเรื่อยๆ ปีนี้พ่อบ้านสิมาขุดไปไว้ ไปแต่เฮ็ดของหวาน ยามอยากของหวานเฮาก็เอามาเฮ็ดเนาะ หัวใหญ่ใหญ่ ค่อยเฮ็ด อย่าเฮ็ดเร็ว ค่อยเฮ็ด อย่าฟ้าว คนค่อยคนไป
โอ๊ย ขาด
โอ้ย ก็จะเฮ็ดแฮงหลาย ค่อยๆ เฮ็ด
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นก็ค่อยๆ เคลียร์ไป ค่อยๆ มันอยู่ เอาแต่ซุมมันอัน เป็นจั่งซี้นะ เอาฟ้าวไปเฮ็ดกินมัน เฮ็ดของหวาน ปลูกไว้หลายปีแล้วบ่ได้ขุดจักเทีย เปลี่ยนหัวใหม่ไปเรื่อยๆ ปีกายนี่ก็บ่ได้ขุด แล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่ไป คันเฮาบ่ขุดมันก็เป็นหัวใหม่ หัวเก่ามันก็บ่ยั่ง หัวจะเก่ามันก็เปื่อย แห้งไป ขึ้นหัวใหม่พุ้นน่ะ โพ่นโจดโกดอยู่ นั่นล่ะ ขวดออก เออ ป๊าด งามคักงามแน่พุ้นน่ะ เบิ่งแน่ นี่ล่ะ คันเฮาปลูกไว้หม่องดินดีๆ นี่ ข่อยฝังไปเบิดนำหมู่นี่ อัน นี่ ตู้ละ ตู้ เจ้าเห็นบ่หมากมันนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นั่นล่ะ เจ้าเอาลงมาล่ะมาฝังไว้ นี่ฝังไว้นำหมู่นี่ล่ะ ฝังดินมันดีอยู่ ฝังไว้นี่ล่ะ ตัดเขี้ยออกแน่ มันขึ้นอันต้นผักกะเดา มันงามต้นผักกะเดาก็พอได้กินอยู่เด้ ผักกะเดาก็ได้ ปลูกไว้นำบ้านนำเฮือนนำซานนี่ล่ะ พุ้นน่ะ เหง้าบักใหญ่หนึ่ง เหง้าเดียวเด้นี่ เอาขวดออกมาดู เออ นั่น ป๊าด ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นซะก่อน เออ นั่น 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 ยกขึ้น ยกขึ้น ให้เบิ่ง นั่นพี่น้อง ปุ้ย หัวบักใหญ่ เอายกขึ้น โซ่ก่อน โซ่ก่อน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หัวบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย <coughs> เดี๋ยวหันซ้อน มันข้าวกำ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นมันหยังพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นมันข้าวกำ มันเล็บช้าง เท้าช้างไปละ พุ้นน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ พุ้น เอางัดออกอย่าให้แตกเด้อ พุ้นน่ะ เอา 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 รับเอาแต่หัวมันนะ อย่าให้เขี้ยมันนั่นเด้อ ฝังไว้คือเก่า เขี้ยมันอย่าให้ขาด พุ้นน่ะ ยกขึ้น ยกโซ่ ยกโซ่ตู้
โอ้
ให้มันงามสะอ่อนซ้อนตัว ซับเอา หักเอาโลด เออ หักเอาโลด หักเอาโลด ทั้งนั้นกะจงไว้ หักเอาทั้งนั้นกะจงไว้ จงไว้มันสืบพันธุ์ต่อไป หักเอาโลด เออ นั่นล่ะ นี่ หัวน้อยๆ มันยาวเด้อ เอาแต่หัวใหญ่ๆ หัวน้อยๆ ฝังไว้คือเก่า งามคักพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ได้ตั้งหลายเหง้าเดียว เหง้าเดียวได้ตั้งหลาย
เป็นปีกาย
พุ่นน่ะ งาม งามคักงามแน่
ปีกาย
หัวเก่ามัน ฝังไว้ ฝังไว้ หัวเก่ามัน อย่าดึงให้เขี้ยมันขาดเด้อ เขี้ยมันก็ฝังลงคือเก่า
มันเป็นเรื่องที่
คิดว่าจั่งใดจั่งมากลน ว่าสิมากลนแต่หลายมื้อแล้ว บ่ได้มา คายาก เอาอย่านั่งบังกล้องข่อยเด้อ นี่ล่ะ หัวเก่าเอาออก เออ นั่นล่ะ ดึงออก ฝังไว้ลงไว้อีก เออ แล้วก็ฝังลงไว้อีก ข่อยเอามาปลูกพุ่น ข่อยเอามาแต่พุ่นเนาะ มาฝังไว้นี่เนาะ ข่อยก็ฝังไปนำนี่อยู่ บุญ อันนั้นเอามาฝังอีก บุญหมากมันย่อยย้ำยางอยู่ หัวหน่อยมัน หัวหน่อยๆ พุ่น เทิงๆ พุ่น เอามาฝังอีก ฝังไปหลายๆ หลุม นี่ฝังมานำหมู่นี่ล่ะ หมู่นี่ ฝังมาโลด หลายๆ เหง้า นี่ผู้ใดเอาของเฮามากินไปกินเลยดอก เพราะว่าเฮาปลูกไว้ นะ มีแต่หัวใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย เหง้าเดียวอ่อนซ้อนเนาะ เห็ดของหวาน พุ้นนะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ตาสะออนคักแน่ พุ้นนะ สะออนคัก มีแต่หัวงามๆ คนไปเฮ็ดของหวาน เอางัดขึ้น ปาดเงานี่แหม ปาดหัวนี่แหม แฮงใหญ่ พู้นน่ะ เงาบักใหญ่เลยหัวนี่ เงาบักใหญ่เลยบัด ปาดโธ่ อ่อนซ้อน ปาด ปืด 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 เออ หักออกซั่นละ เออ หักออกซั่นละ เออ หักเอา หักเอา มันอันนั้นติดอยู่กะซ่าง อย่าไปเอามัน ให้มันหัก นี่ นี่หัว นี่หัวทั้งข้างนี่ เออ นั่นล่ะ
ติดกันเป็นหวีเลย
นี่ นี่ นี่ข้างนี่นะ ข้างนี้เป็นไดนี่ หัวข้างนี่แหม หัวสุดๆ นี่แหม เออ เออ หักจังซั่นล่ะ เออ หักเอาโลด กะคาไว้กะซ่างมัน ให้มันเกิดอีก
ไว้ตัวนี้นะ สับตัวนี้
สับเอา สับเอา เออ นั่นล่ะ เออ ฝังไว้บาด เออ ฝังไว้เลยบาด เออ เอาละบาด ฝังไว้ข้างนั้น ได้แล้ว นั่นฝังไว้เลย พู้นน่ะ เป็นหวี เป็นหวีอยู่ ปาด เงาเดียวเนาะ อ่อนซ้อนเนาะ เออ พู้นน่ะ อ่อนซ้อนคักเงาเดียว เออ เอาลงหั่นล่ะ สับไว้ เออ ละ เออ ฝังไว้บัด
ฝังไว้มันแยก แยกฝัง
โอ้ย เอาลงไว้หั่นละ
อ๋อ มันมีเหรอ
มีแล้วก็ลงโลด มันก็เกิดขึ้นคือเก่า อันนี้บ่แม่น อันนี้ข่อยฝัง อันนี้เอาอันหัว อันนั้นฝังเอา บ่เป็นหยังดอกหั่นล่ะ ฝังไว้ ฝังไว้ยับกันมานี่ นี่ เออ ฝังไว้ นั่นละ นี่หัวหนึ่งเอามาทางข้างนี่ นี่ ข้างยับมานี่ นี่หัวนี่ เอาอันนั้นลงไปแน่นี่ ดึงหมากมันลงไปนำแน่นั่น พุ้นหมากมันยำยางอยู่พุ้นตัว
มีแล้วก็สิมาฝังไว้หยังอีก
เอา
มันมีเงามันอยู่แล้วมาปลูกอื่นตัว
หามัน หามันบ่ยั่งหามันบ่ยั่ง
มันสิบ่ยัง บ่ดีปานนี้ ต้นก็ยัง
เอาหัวซ้ำนี่นะมาปลูกนะหัวนี่นะคูรูซ้ำกำปั้นพูนะ มาปลูกนะ เดี๋ยวก้นไว้เอาหัวนี่เอาจุ่มนี่ลงไปทำแม่คางนี่นะ นี่เออหันละเอาคางไปเคี่ยนี่เคี่ยเหนียวลงหัน จังค่อยเอาหมากมันมาสับน้ำมูนี่ พุ่นดึงหมากมันลงมาสับน้ำมูนี่ไว้นี่นี่สับน้ำนี่ แต่ว่าข่อยกระสับไปแล้วละว่าน้ำมัน เคี่ยเดียวกินบ่หวาดบ่ไหว ฝังไว้คือเก่า คนออกแล้วก็ฝังไว้ฝังเงาไว้ ให้มันเกิดอีกปีหน้า เอาถมดีๆ คุณนะ ถมดีๆมันโกนจุกโลกอยู่
ยัง
เออนั่นเงาหนึ่งเอาใส่ นี่มาทั้งนี้ก็ได้ตัวตู้ นี่ เงานี่ใส่นี่ก็ได้ตัว ได้บ่เป็นตะยั่งบ่ตัว
แล้วหัวกอมันตาย หัวปีกาย
ฝังไว้รถพุ่น พุ่นหมากมันทั้งหัวเจ้าน่ะ ดึงลงมามาฝัง ฝังไว้อีกพี่น้อง เออนั่นละใส่นี่ละตัว นั่นละ เอาอันเก่าหัวเก่านี่ฝังลงแล้วก็ดึงหมากมันมาใส่น้ำ เพียว่ามันบ่เกิด หามันตุย หามันตุย นั่นละดีแล้วนั่น เดี๋ยวปลูกออก ปลูกไว้ในพุ่นละ จังสี่ก็ได้ได้ละนี่หัวอันน้อยๆนี่ นี่ นี่อันน้อยๆนี่ นี่อันน้อยๆน่ะ น้อยๆนั่นน่ะเออนั่นล่ะได้ด้วย
มันสิเกิดหัวมันตาย
เกิดเกิด เกิด นั่นละเอาลงไปเลยเกิด
หัวกอนี่ก็เกิดขึ้น
เกิดขึ้นคือ เกิดขึ้นบ่ เอาหัวเก่าออกไปฝังไว้ เกิดคือเก่า พี่หมากมันเอาลงไปแน่ ย่านบ่เกิดก็ได้ ปลูกไว้หลายๆ หลุม ให้มันเกิด พี่ มาเอาหมากพี่ พูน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  ดึงลงฝังไว้ พี่ พี่ ย้ำยาง พี่ พี่ หมากย้ำยางอยู่พี่ พี่หมาก พู้นน่ะ
ซึ่งคุณแห่งหลายจ้ะ
เออ นั่นล่ะ เอาลงฝังไว้ตู้นี่
สิไปอันนั้นนะ
เออ เอาไปโลด นี่ปลูกไปนำหมู่นี่ ไว้อีก เร็วๆ นี่ เออ นี่ละ นี่ละ เออ นี่ละ ดึงลงมา พู้นน่ะ หลายกะหลาย โอ้ย หมากย่อยย้ำยางอยู่ เอาไปปลูกต่อ ปลูกโลด อุ้ย หลายคักพู้นน่ะ หมาก หมากก็เอาไปต้มได้เด้ตัว
กินได้คือกัน
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เก็บมันไปไว้ก่อนค่ะ